มันฉลาดกินเหยื่อหมดมันก็เลิกเลิกตอด
อ่า มันเลิกเลย
อึ๊บ ชัวร์นี่ชัวร์ เจเจชัวร์แล้วกลัวตัวเล็กๆเนี่ยชัวร์สิเจอ่ะ
โอ้
โอ้โห
นะ
มันกินแต่เหยื่อหมดเลยไม่ติด นี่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 
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ใส่เหยื่อเยอะไป
นี่นี่
ตัวใหญ่มากเลยเจ๊เร็ว
ไม่เมื่อกี้ตัวใหญ่ไม่ใช่ตัว
เมื่อกี้ใส่เหยื่อมันใหญ่ไปมันตอดน้ำมันตอดน้ำมันคือเดี๋ยว
บอกได้ต้องรถคิวแตร่มันจะไง อังแตร่
ป่าเยอะมากไหน
เอ๊ะนี่ไปคุย ตัววันนี้
ตัวเอาไงเลย กระตัวกับขนมปัง เดี๋ยวไอ้นี่น่าจะกระตัวเยอะเดี๋ยวเอาขนมปังมาใส่
เออกระตัวเยอะมันไม่ติดนะขนมปังสิ
มันไม่ติดกัน
ตายเนื้อ
ขนมปัง
กระตัวเยอะขนมปังเฉย
เนื้อหน่อย ไอ้นี่ต้อง ไอ้ต้องเจอไอ้นี่หลอกอะเนาะ ดับจะให้มันเลื่อยมัน
อุ้ยป่าเยอะมาก เยอะจริงๆ
ตัวเล็ก
ได้ได้ ได้เสีย
อย่าเพิ่งเอาถุงปุ๋ยมา
ใส่ตะกร้อ เดี๋ยวไปดู
ไมซิสเตอร์ อ่ะจะบอกว่าน้องสาวทำพูดว่าไงว่าลืม
อะไรนะ
น้องสาวทำคุกกี้เอง
ไม่ต้องเผื่อนะลดความอ้วนมีแต่คนก็ว่าอ้วน
เช้าอ่ะกินไปเลย เพราะว่าเราเดินเรานู่นเราก็หมด เสียพลังกัน แค่ว่าไอ้ที่ได้ยากๆคือพ่อเขาสึกขุดสระลึกมาก
ไหน
ทางนู้นอ่ะ
ทางนู้น
อืม
แต่ทางเนี้ยไม่ลึกไอ้นี้ไอ้นี้ไอ้นู้นไม่ลึก
ทางนี้ไม่ลึก
ไอ้สระใหญ่นั้นก็เหมือนกันอย่างนี้แหละ
แต่สระใหญ่แป๊บเดียวได้แล้วแต่มันร้อน
มันร้อนเอาตรงนี้แหละ ตรงนี้จริงๆป่าก็เยอะอะแต่ทำไมมันไม่ติด
นี่ไง
เหยื่อหมดก่อน ได้แล้ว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 
ฮะเยอะอยู่นั่นติดแล้วไหนยังยังยัง
เดี๋ยวโอเคแล้ว
ยังปลานินปลานินเมื่อกี้
ต้องชัดใช่ไหมไม่ต้อง
นี่ ได้แล้ว ปลาอะไรปลาอะไร ปลาหมอ
มันสายยังตรงไหนวะ
อ้วนไข่เต็มท้องตับเนี่ย
อ่าปลาหมอได้แล
นี่ย่าง้กิน
ว
พี่ไม่ต้องให้มันสายทำไง
อย่างแซ่บเนาะ ฮะ
ไม่ต้องให้มันสายทำยังไง
มันมีปุ่มกดปุ่มเลื่อนอยู่ข้างล่างอ่ะ
มันเท
เก็บต้องดึงมัน
ติดแล้วเนี่ยติดแล้ว
ไปแล้ว
ปลานิล ติดแล้ว
แล้วนะ
น้ำไหลนะ โอ้ยตรงสังกะสีตรงนู้น
สังกะสีทางนู้น
นู้นพ่อมาอย่างนี้
อุ้ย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  ไซส์กำลังสวย
สระนี้ไม่มีใครกล้าตก
ทำไม
สระเนี้ย มีนายกล้าตกคนเดียว
ทำไม
ไม่มีใครกล้าตก คนงานเขาไม่ตก
พ่อไม่ให้ตก
พ่อไม่ให้ตก
ทำไม
นายตกได้คนเดียว
แกเลี้ยงปลาหมอให้มันใหญ่
อืม
ไหนมา <laughs> ตกแม่งทุกสระเลย
นี่โอ้ขึ้นสระแล้วนะ
เนี่ยเนี่ยเหมือนมันติดแล้ว ปลาหมอ แสดงว่าตรงนั้นที่ปลาหมออยู่
เราก็ปล่อยมันสิ โอ้ยหมอหมอคุณหมอ
หมอเทศ
คุณหมอใหญ่มาก
มีใหญ่กว่านี้
บอกก่อนนะยานะ ชี้เร็วเร็วเร็ว
เอาจะหู
เฮ้
โอ้ ตัวใหญ่
ยมาแล
อ๋อ
้ ว นี่แหละปลารุ่นนี้แหละที่อยากได้
ตามเลยสิ
มันจะสู้สุดฤทธิ์ของมันหน่อยนะ
เดี๋ยวจะเอาไปให้พี่หนงดู
โอ้ปลาเยอะเขาเรียกแบบนี้แหละไอ้ปลาเยอะน่ะ
เหยื่อไส้เดือน
ว้า
สระโหนงมันไม่ใช่ปลาเยอะนะปลาเงียบเชียว
เดี๋ยวสมาธิ
เร็วเร็ว
เนี่ย
เร็วเร็วเห็นไหมก็บอกแล้วเร็วเร็ว กลัวปลาหลุดอีก
นะ จับเลย
อย่านะเจนะอย่านะ
แดดก็หมด
เอาให้ได้นะ
มาแล้วมาแล้ว อืม
เย
นี้
เย้
่
เราทำมาสวย
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเนี่ย
ใจเย็นๆลูกใจเย็น
อืมอืม
ปลานิลปลานิล
มันแรงมันเยอะ
โอ้
อย่าไปทำต้นไม้
ไม่ใช่ต้นไม้ยา
ต้องทำเดี๋ยวมันจะหลุด
ได้อยู่
ลากเอาลากเอาเลยทีนี้ อืม
เอากี่ตัวนะแม่
ตัวที่สี่
แม่เอากี่ตัวนะ
พอแล้วมั้ง
ไหนว่ายี่สิบตัว เอาเป็นตาม
คนรอล่ะ
นั่นครีมอยู่นู้น
ฝา
นะ
เนี่ยชอบวางมั่วเรา
วางไว้ใกล้ถัง
พอเหยื่อไส้เดือนนะติดเอาติดเอา
เออ
Jag kommer hålla det till din telefon. Bytte du, bytte du paket på fisken höll jag på att säga, bytte du spann?